สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หนูดีน้องหนูดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาขยายสะระแหน่ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่คือสะระแหน่ปลอดสารของแม่หนูดีนะคะ จะขยายยังไงให้ติดเร็วให้สวยเร็ว แล้วก็ปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีศัตรูพืชรบกวนใบไม่หยิกไม่งอนะคะ ตามไปดูขั้นตอนของแม่หนูดีเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
มาดูส่วนผสมของวัสดุปลูกกันค่ะ หนึ่ง ดินร่วนนะคะ แม่หนูดีจะใช้หน้าดินนะคะ ในสวนของบ้านแม่หนูดีเองนะคะ ดินร่วนหนึ่งส่วนนะคะ สอง แกบเก่านะคะ หนึ่งส่วนค่ะ แกบใหม่ใช้ไม่ได้นะคะ แม่หนูดีมีคลิปในการหมักแกบใหม่ให้เป็นแกบเก่าภายในเจ็ดวัน อยู่ในคลิปของแม่หนูดีนะคะ ในช่องแม่หนูดีนะคะ สาม มูลวัวค่ะ เป็นมูลวัวที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ คลายความร้อนแล้วนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองค่ะ สูตรนี้แม่หนูดินจะให้ธาตุอาหารเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็สี่ แกบดำนะคะ หมักใส่ใบไม้แห้งนะคะ อันนี้ไม่ได้เอามาผสมนะคะ จะเอาไว้ใส่ตรงกลางกระถางค่ะ ค่ะ แล้วก็เรามาผสมวัสดุปลูกค่ะ ให้เข้ากันนะคะ แม่หนูดีจะเน้นร่วนซุยนะคะ ถ้าใครมีวัสดุปลูกอย่างอื่นก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่ของแม่หนูดีนี่จะเน้นเป็นสามอย่างนี้เลยค่ะ เน้นให้วัสดุปลูกร่วนซุยค่ะ แม่หนูดีขออนุญาตเทเลยนะคะ เพื่อให้ผสมเข้ากันนะคะ ขออนุญาตเทนะคะ ค่ะ ผสมแบบนี้เลยค่ะ จะได้เข้ากันนะคะ มีสามอย่างนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน มีแกบเก่าหนึ่งส่วนค่ะ ดินร่วนหนึ่งส่วน แล้วก็มูลวัวเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องให้ปุ๋ยเลยค่ะ เพราะว่าธาตุอาหารเยอะมากนะคะทุกคน ค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อจับเมื่อผสมเสร็จนะคะ ก็จะได้วัสดุปลูกที่ร่วนซุยแบบนี้เลยค่ะ แม่หนูดีจะปลูกใส่กระถางเล็กและกระถางใหญ่นะคะ ตักวัสดุปลูกใส่กระถางเลยค่ะ ตักใส่แค่ครึ่งกระถางพอนะคะทุกคน ค่ะ แล้วก็จะนำแกบดำค่ะ แกบดำมาใส่ตรงกลางค่ะ เพื่อให้เร่งการเจริญเติบโตของรากนะคะ แล้วก็นำวัสดุปลูกนะคะ ที่ผสมกันเอามาไว้ขอบๆนะคะทุกคน ค่ะ เกลี่ยดินให้เสมอกันนะคะ ตรงสีดำนะคะ ตรงแกลบนะคะ แกลบดำเราก็จะชำยอดสะระแหน่ลงไปนะคะทุกคน ค่ะ แล้วก็เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ หรือเรียกว่าการหม่าดินนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลย อ่า ทำไว้ตอนกลางวันนะคะ ส่วนการปักชำสะระแหน่เราก็จะมาปักชำช่วงเย็นหรือบ่ายแก่ๆกันนะคะทุกคน ค่ะ นี่คือยอดสะระแหน่ที่แม่หนูดีเด็ดมาแล้วนะคะ ยอดสะระแหน่จะเด็ดมาความยาวประมาณเท่านี้เลยค่ะ มาแช่น้ำไว้นะคะ เพื่อให้เขาอ่าอิ่มน้ำก่อนค่ะ ให้เขาชุ่มชื้นนะคะ แช่น้ำไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะทุกคน และต่อไปอันนี้คือตัวชูเลยค่ะ จะเป็นน้ำยาเร่งรากสูตรของแม่หนูดีนะคะ มีนะคะกะปิครึ่งช้อนนะคะ ผงชูรสครึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ เอ็ม ร้อยห้าสิบ นะคะ เอ็ม ร้อยอะไรก็ได้นะคะ หนึ่งช้อน คนให้เข้ากันค่ะ ไม่ใช่น้ำพริกหรือน้ำจิ้มอะไรนะคะ เป็นน้ำยาเร่งรากนะคะ ก็ทำไม่เยอะนะคะ เพราะว่าใช้ครั้งหนึ่งถ้าเหลือก็เอาทิ้งเลยนะคะ ค่ะนำยอดสะระแหน่มานะคะ เอาใบล่างออกนะคะ สักสี่ใบนะคะ จะได้สองข้อนะคะ หนึ่งหลุมนะคะ แม่หนู แม่หนูดีจะใช้สองยอดนะคะ นี่เลยค่ะ เอาขึ้นมาสองยอดนะคะ แล้วก็เด็ดใบออกนะคะ จับก้านให้เสมอกันนะคะ แล้วก็เอานิ้วเจาะค่ะ เอานิ้วเจาะ จุ่มก่อนนะคะ จุ่ม จุ่มน้ำยาเร่งรากก่อนนะคะ จุ่มน้ำยาเร่งราก แล้วก็ปลูกเลยค่ะ เอานิ้วเจาะเป็นร่องนำลงไปเลยนะคะ แล้วก็ กดให้แน่นนะคะ กดให้แน่น กระถางหนึ่งแม่หนูดีจะปลูกทั้งหมดนะคะ สิบยอดนะคะ หรือทั้งหมด ห้าหลุมนะคะ ห้า ห้าคู่นะคะ หนึ่งกระถางนะคะ เพื่อให้สวย เพื่อให้เขาสวยอย่างรวดเร็วเลยค่ะ การจุ่มน้ำยาเร่งรากแบบนี้นะคะ แค่ประมาณ ห้า วันนะคะ สามถึงห้า วัน รากเขาก็จะออกแล้วนะคะ รากจะเริ่มออกแล้วค่ะ ค่ะ ปลูกทั้งหมด ห้า ห้าคู่นะคะ แม่หนูดีจะปลูกทั้งหมด ห้า คู่ ค่ะ ถ้าปลูกแล้วจะได้ประมาณนี้ค่ะ สวยงามค่ะ ปลูกแล้วนะคะ เราก็จะมาให้น้ำกันค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เอาตั้งไว้ในร่มก่อนสักสิบวันนะคะ จริงๆรากเขาจะออกตั้งแต่วันที่สามแล้วค่ะ แต่รอให้น้องนะคะ แข็งแรงดีก่อนนะคะ เราก็จะเอาออกไปรับแสงแดดในวันที่สิบนะคะ อันนี้คือน้องสะระแหน่นะคะ อายุหนึ่งเดือนค่ะ ประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปลูกง่ายค่ะทุกคน สะระแหน่ปลูกง่ายนะคะ มาปลูกสะระแหน่ไว้ ทำกับข้าวนะคะ ทานกันเองนะคะ ทานเองนะคะ เพื่อเป็นสะระแหน่ที่ปลอดสารนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แม่หนูดีฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ หรือจะคอมเมนต์นะคะ กดไลค์ให้แม่หนูดีหน่อยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ